สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็น part ที่ หก นะคะ คือจัดเตรียมฐานข้อมูลในระบบเงินเดือน ฐานข้อมูลเงินเพิ่ม และฐานข้อมูลเงินหัก ตาม Case Study นะคะ ฐานข้อมูลเงินเพิ่มมี หนึ่ง ประเภท คือ เบี้ยขยัน ฐานข้อมูลเงินหัก มี หนึ่ง ประเภท คือขาดงานค่ะ ในคลิปนี้นะคะ จะดูฐานข้อมูลของโปรแกรมนะคะ ว่ามีการบันทึกเบี้ยขยันและขาดงานไว้หรือไม่นะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดที่ฐานข้อมูลค่ะ เราจะมาดูฐานข้อมูลเงินเพิ่มกันก่อนนะคะ โดยให้เรากดที่เพิ่มหรือแก้ไขรายงานเงินเพิ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมได้ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเบี้ยขยันไว้แล้วนะคะ ให้เรากดไปที่แก้ไขนะคะ เพื่อเข้าไปดูว่าเงื่อนไขตรงตามที่เราต้องการหรือไม่นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จากที่ดูนะคะ เราจะเห็นว่าโปรแกรมได้บันทึกไว้เหมือนตามที่ Case Study ต้องการแล้วนะคะ นั่นคือ การคำนวณภาษีนะคะ T คือเงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษีนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพิ่มก่อนคำนวณ เพิ่มก่อนคำนวณภาษีนะคะ เป็น Y ถูกต้องแล้วค่ะ เพิ่มก่อนคำนวณประกันสังคมนะคะ เป็น No ถูกต้องแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ จากนั้นกดออกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเงินขาดงานกันนะคะ โดยที่ เราจะดูที่ฐานข้อมูลเงินหักนะคะ โดยกดที่เพิ่มหรือแก้ไขรายการเงินหักค่ะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมได้ได้มีการบันทึกขาดงานไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะกดที่แก้ไขนะคะ เพื่อเข้าไปดูนะคะว่าเงื่อนไขตรงตามที่เราต้องการหรือไม่นะคะ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมได้มีข้อมูลเกี่ยวกับขาดงานนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโปรแกรมได้บันทึกไว้ตรงตามที่ Case Study ต้องการแล้วนะคะ โดยตัว T การคำนวณภาษีใส่ T นะคะ เงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษีนะคะ นำมาคำนวณเฉพาะเดือนนะคะ ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดไว้นะคะ สำหรับ หักก่อนคำนวณภาษี ตอบ Y ถูกต้องแล้วนะคะ หักก่อนคำนวณประกันสังคมตอบ No ถูกต้องแล้วนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ กดออกได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ